เวลา สิบแปดนาฬิกาสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย เขตวังทองหลาง ในงานบุญสงกรานต์ปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายเสลิมชัย กมสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นายคำพันธ์ อ่านลาวัน เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย พร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงส่งน้ำพระพุทธรูปประจำสถานเอกอัครราชทูต ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ จากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์แล้ว ทรงร่วมพิธีบายศรีสู่พระขวัญ โดยหมอพรศรีจันทร์ สอแพงคำฮัก ซึ่งพี่น้องชาวลาวเคารพนับถือเป็นผู้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกปักรักษาผู้เข้าร่วมพิธีให้มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยและภยันตราย รวมทั้งเชื่อว่าเป็นการส่งเสริมพลังใจให้เข้มแข็ง มีสติและไม่ประมาท ในการนี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะนักร้องขับร้องเพลงถวายพระพร ทรงตัดเค้กแล้วพระราชทานแก่ผู้ร่วมงาน จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรการแสดงและการขับร้องเพลงของนักแสดงทั้งชาวไทยและชาวลาว เช่นการแสดงฟ้อนรำชุดอวยพรปีใหม่ลาว การขับร้องเพลงเวียงจันทร์ดวงใจ การแสดงกายกรรมลาว การแสดงฟ้อนมิตรภาพไทยลาว การแสดงรำไทยพวน การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์เพลงส้มตำงานบุญสงกรานต์ปีใหม่ สถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย จัดขึ้นเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นมาก